อ๋อนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออเอาละโหลดดิเฮ้ยเดี๋ยว ตกใจ หน้ามันจ้องกูมาก็เจอเลยเหรอสวัสดีครับคุณผู้ชมโอ้โหผมตกใจมากเมื่อกี้คือผมกำลัง อัดตอนเข้าเกมอยู่แต่ไม่คิดว่ามันจะมาเจอไวขนาดนี้เกมนี้มีชื่อว่า Move People นะครับผมหรือว่าขยับคนนั่นเองนะเคลื่อนไหวคนอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมนะผมเจอในเน็ตนะครับผมเยอะมากก็แชร์เล่นกันนะแต่ผมก็อยากจะลองว่าเกมนี้มันเป็นเกมยังไงกันแน่นะครับผมแล้วก็มีน้องส่งมาให้ผมนะครับผมว่าพี่ครับเล่นเกมนี้หน่อยเพราะฉะนั้นเรามาลองกันเลยดีกว่าโอ้ยมากูตกใจแล้วอีเจมองหน้ากูเฮ้ยอะไรไงวะเนี่ยนะอะไรยังไงเดี๋ยวให้มากูตกใจเลยทำให้เธอยิ้มนี่ ไงมีจุดนี่โอ้โหสืบไม่ยากนี่ทำให้เธอยิ้มแล้วก็ดึงขึ้นไป นี่เรียบร้อยโอ้โหหน้ามึงหลอนมากอีเบตโอ้ยอีเวนหน้ามึงหลอนสุดๆโอเคครับอันนี้เราผ่านแล้วใช่ไหมเสร็จสิ้นระดับต่อไป อุ้ยสยิวกิ้ว นวดหลังของเธออ๋อแล้วก็แบบนวดให้นวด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 อ๋อมีความสุขโอ้ยฟินฟินคือไตคือโอ้ยโอ้โหเธอฟิน หมุนนวดคอของเธอ โอเคโอ้โหเธอฟินเธอบอก
คือ dance เลยค่ะหนู dance เลยค่ะหนูฟินค่ะคอเกือบหักค่ะ
รายการเกมอีหยังวะของเรามันก็สมชื่อรายการจริงๆนะครับอีหยังวะของเก่งเลย ทำให้เธอประหลาดใจผมต้องออกไปเต้นให้เธอดูไหมอ๋อไม่ใช่หมายถึงก็ทำให้เธอแบบดูประหลาดใจใช่ไหม เธอดูประหลาดใจอ๋อตกใจโอ้โหเนี่ยนี่ไง ประหลาดใจสุดๆโอ้ตกใจตกใจไว้กรี๊ดสภาพตกใจขนาดนี้คือไม่ถูกหวยก็ได้ผัวใหม่ละกูว่า <laughs> โอ้ยอย่าเล่นเกมนี้กลางคืนนะครับเห็นหน้าแล้วหลอนเฮ้ยสะดุ้งพระเจ้าช่วยฉันมองไม่เห็นอ๋อเราใส่แว่นให้เธอใช่ไหมโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ถ้าใส่แว่นนี้ได้แต่ใดมาเฮ้ยหูลำชึบชึบปุ๊บปุ๊บปุ๊บต้องหมุนหนึ่งทีตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทันเก่ง แต่แว่นนี่แปลงร่างบางทีผมก็เริ่มรู้สึกว่าผมเริ่มเลอะเทอะแล้วไปดูต่อทำให้เธอฉลาดเฮ้ย5 บวก 3เฮ้ย5 ลบ 3ตามปกติแล้วก็คือ2นั่นเอง อ๋อเราก็เขียนลงไปเลยนี่เลข2กูเป็นไง นะถูกไหม เฮ้ย อะไรอ่ะกูแค่จะเอาขยับ ออกแล้วกูก็ชนะเลยอย่างยืดนี่คือได้เหรอ เดี๋ยวเราลองดิลองใหม่ดิ อย่างอื่นได้ไหมอย่างอื่นได้ไหม ผมวาดแบบดอกไม้
สาบานว่านี่ดอกไม้
เฮ้ยผมวาดดอกไม้นะเนี่ยผมว่าเกมนี้มันอาจจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้อุ้ยใจจะวายแกโอ้มาอย่างงี้ทำให้เธอหลับอ่ะเนี่ยผมรู้เลยหลับอุ้ย เธอกรน ขยับเธอไปด้านข้างอ๋อทำให้เธอหายกรนอย่างนั้นเหรอเจ๊ขยับหน่อยเจ๊เจ๊ครับเจ๊เจ๊ฮัลโหลเจ๊เอ้ยอ่ะ ยังไงต่ออ๋อเปลี่ยนท่าอ๋อ เปลี่ยนท่าทีนี้ก็จะหลับสบายขึ้นแค่นี้มึงก็เอาเนาะเอ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยของใหม่ของใหม่ให้เธอตีลังกากลับหลังได้ เลย นี่ นี่โอ้โห ท่าตีลังกา นี่แหละยิมนาสติก นี่ โอ้โหเป็นไงเฮ้ยอันนี้ด้วยเหรอทำให้เธอหัวกระโดดพุ่ง อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บนี่หัวพุ่งลงอ่ะ โอ้โห ผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าเกมนี้อย่าเล่นกลางคืน ช็อกตายได้เลยนะครับเนี่ยนึกว่าเล่นเกมผีจูออนอยู่โอ้โหตัวแม่งอ่อนเชียว ทำให้เธอวิ่งโอ้โหหนูมาออกกำลังกายกันเถอะจับนี่มือมานี่ทางขวาเนี่ยยกนี่ก้าวขาออกเหมือนแบบท่าวิ่งนี่เป็นไงทำให้เธอวิ่งง่ายแต่ทำให้เธอรักก็ยากเว้ยพูดแล้วเศร้า ทำให้เธอแยกทาง ใช่เหรอทำให้เธอแยกทางคืออะไรวะ อุ้ยเชื่ออะไรวะเนี่ย ว้ายเธอโบมากเธอผ่านมาเยอะเธอโบเกินโอ้โหคุณเห็นไหมครับเธอโบสุดๆยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ยอ่ะ ทำให้เธอแยกทางคืออะไรวะ เฮ้ยไปไหนเฮ้ยเธอหายเธอไปแล้ว เธอหายไปแล้ว เฮ้ยอันนี้ผมงงจริงอันนี้คือผมงงจริงคือยังไง อ่ะ ก็เหมือนเดิมนี่อ่ะ คือให้กูแยกขามึงจริงๆ คืออะไรวะเนี่ย เฮ้ย เกมนี้มันเริ่มกลัวประสาทขึ้นทุกทีแล้วนะเฮ้ยทำบาร์ปีนป่ายอ๋อทำบาร์ปีนป่ายปีนป่ายโหนบาร์โอเค นี่ไงไม่ยากไม่ยากไม่ยากโอ้โหนี่ชิลนี่ชิลโอ้นี่ง่ายกว่าเมื่อกี้อีก ต่อไป อะไร ยกน้ำหนักโอ้โหนี่โอ้โหเดาออกง่ายนี่ดึงลงมานี่จากนั้นก็ต้องช่วยยกด้วยเหรอเนี่ยโอ้โห โอ้ยมึงเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้โหหนักกูหนักแทนมึงเลยอีหนูเอ้ย ได้แล้วได้แล้วได้แล้วขึ้นขึ้นโอ้ชัยโยโอ้ย มันยกก็ไม่เหนื่อยหรอกเหนื่อยกูเนี่ยโอ้ยลุ้นแทบตาย เราให้เธอปีนบันไดใช่ไหมนี่ การปีนบันไดแบบรวดเร็วน่ะมันไม่มีหรอกนะท่าธรรมดานี่ ผมบอกเลยว่าท่านี้ผมเรียนมาจากสไปเดอร์แมนผมดูสไปเดอร์แมนเยอะ นะครับผมเวอร์ชั่นจูออนกอดแฟนหนุ่มได้ครับ จับขามาก่อนนี่นี่ทำให้เหมือนในภาพอุ๊ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอ๊ยโทษโทษโทษ กลิ่นอะไรอ่ะแอบชอบกล กลิ่นนี่กลุ่มเลย กลุ่มเข้าหน้าเลย เหมือนยังเอาดึงขาไปโอ้รีบผ่านตรงนี้ไปดีกว่านะครับผมเดี๋ยวจะบินนะครับรีบผ่านตรงนี้ไปนะครับผมไปแปลกๆได้ท่าเมื่อกี้ สงสารไอ้หนุ่มนี่ โอ้โหรักใครกลมเกลียวโอ้ผ่านไป เมื่อกี้ไม่มีอะไรนะ อย่าไปเห็นภาพอะไรแปลกๆอย่าไปโคงไปแคปนะไม่มีนะไม่มีเป็นสุภาพบุรุษได้เลย สุภาพบุรุษ ต้องวิ่งแข่งโชว์ ไป ผมวิ่งไวมากครับผมเป็นสุภาพบุรุษพอหรือเปล่าผมวิ่งไวสุดๆผมจะแข็งแกร่งเหมาะที่จะเป็นสุภาพบุรุษติงตองแหละชิบหาย มาลุก ตืดึมตืดึมตืดึม หนูอีหนูเอ้ย ช่วยหน่อยเฮ้ยกูติดเฮ้ยอีหนูอีหนูขอยติดอีหนูเอ้ยบักลา เฮ้ย เดินเดินอึ๊บชุบนี่ชุบนี่ วับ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 นี่ชุบ นี่ นี่กลางร่มไม่เธอเป็นสุภาพบุรุษหนออย่างนี้นี่เองอันต่อไปกันเลยดีกว่าไม่ทำให้เสียพร่ำเพรื่อ เสียเวลากอดเขา กอดเขาอย่างนั้นเหรออ๋อต้องโอบกอดผู้ชายคนนี้สินะ <laughs> ชิวงานชิวๆนี่กอดแบบดูดื่มนี่รุนแรงฟัดเวียงฟัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหเสร็จสิ้นโอ้โหนี่คือการกอดแบบดูดดื่มดื่มยังไง <laughs> เละตุเปะมาก อะไรวะเนี่ยอุ้ย โหชุดอย่างสวยอะไรเนี่ย ฉันเกลียดก้นของฉัน เธอเกลียดก้นอย่างนั้นเหรอฉันจะช่วยเธอเอง <laughs> นี่โอ้ <laughs> ไอ้ตูดแบนไปแล้วโอ้มึงออกกำลังกายจนตูดมึงฟีบเลยโอ้นี่ไขมันมึงออกหรือมึงขี้ออกเนี่ย <laughs> โอ้ยโอ้แบนแบบกล้วยตากเลยเอาละอันนี้ในแบนสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับผมนะทำให้เขาจูบกันอย่างนั้นนะโอ้ไม่ยาก <laughs> เอามือมาตรงไหล่อย่างงี้โอ้แม่หนูโอ้แม่หนูซาร่า
จอดค่ะ
แม่หนูซาร่า
จอดค่ะ
แม่หนู จับ จูบจูบดิจูบจูบเอ้ยโอ้ยโอ้ยกระเด็นโอ้ยโอ้ยอ้าวชิบหายแล้วมือมาอยู่ฝั่งจอดไอ้จอดกลับมา จอดเฮ้ยจอดล้วงอะไรจอดจอดอย่าไปล้วงดิจอดเฮ้ยจอดไปล้วงนี่ไม่ได้ด้วยข้ามขั้นไปแล้วจอด จอดกลับมาทำไมมือไปอยู่อีกฝั่งวะเฮ้ย เฮ้ยมือมันข้ามไปอยู่ฝั่งนู้นเป็นหาแล้ววะเนี่ยชิบหายเอาใหม่ จับก่อนจับตรงนี้จับไหล่จับหัวไว้ อันนี้อีหนูจับไหล่เขาไว้ดีมากดีมาก มือนี่ ขึ้นมาจับเหมือนกันจอดจับเอวไว้นี่จากนั้นก็นี่โอ้โหเป็นไง
พี่จอร์ดแปรงฟันบ้างไหมคะ
อ้าวอีเวน <laughs> จอดมึงล้วงไปเยอะเลยเมื่อกี้มึงข้ามขั้นนะจอดนะเนี่ย <laughs> เอาละครับผมอารัดคิวนี่ผมขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเกมอีหยังวะเนี่ย <laughs> วันนี้ก็มาเล่นเกมแปลกๆประหลาดๆอีกแล้วนะครับผมนะใครที่ชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ฮาเกตด้วยนะครับผมเกมต่อไปกวนๆเกมประสาทนี่จะเป็นเกมอะไรก็รอติดตามชมนะจ๊ะ รัดคิวแป๊บ ย่องก่อนอีเจ๊ น้องๆหนูๆอย่าไปทำตามนะจ้าตรงนี้ <laughs> การรัดคิวมันไม่ดีหรอกนะต้องย่องกันเนียนๆกัน เนียนต้องทำให้เนียน <laughs> เอาละอาชืบเย่ <laughs> ขอไอศกรีม2ถ้วยค่ะ อ๋อร้านกูขายกล้วยทอด อ้าวกูรัดคิวทำไมวะเนี่ย